สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำกล่องอาหาร สอง ช่อง รุ่นใหม่จาก YYE กล่องอาหารฝาล็อกแบบพิเศษที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ฝาถูกเปิดโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ ตัวฐานเป็นพลาสติก PP ชนิด Food-Grade สีดำมี สอง ช่อง มาพร้อมกับฝาพลาสติกใส PET ที่สามารถปิดล็อกได้อย่างพอดีและแน่นหนาค่ะ ซึ่งจะเป็นปุ่มล็อกที่จะประกบยึดติดกับตัวฝา ปิดง่าย ใช้งานง่ายและปิดล็อกเป็นอย่างดีค่ะ กล่องอาหาร สอง ช่องนี้ เหมาะอย่างมากสำหรับบรรจุข้าวพร้อมกับข้าวได้มากถึง หกร้อยมิลลิลิตร ตัวฐาน PP สามารถอุ่นร้อนกับไมโครเวฟได้ และอย่าลืมถอดฝาออกก่อนด้วยนะคะ